ทักทายสบายดีและสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามและรับชม มื้อนี้เฮาก็สิพาลูกสาวไปเมืองมื้อนี้ไปเฮ็ดบัตร ว่าจะให้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพู้นแหละ ไปมื้อนี้ก็เอาข้าวไปขายพร้อมเด้ คนสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยกะ <laughs> อยู่แต่เฮือนบ่ได้เฮ็ดหยัง ให้ไปเฮ็ดงานบัดนี้ <laughs> เดินทางบัดนี้ <laughs> ไปเฮ็ดงานก็จักสิรอดหรือบ่แหละ <laughs> แม่แตงโมนำไปมื้อนี้ ไปแวะไปเมืองก่อน ไปขายข้าวแล้วก็เอาหนังสือเพิ่นไปเซ็นอยู่เมือง เอาไปเซ็นสำมะโนครัวก่อน ไป เดินทางบัดนี้ ไปติดຮູບສຳມະໂນຄົວ ແລ້ວກໍຈັ່ງໄປສະຫວັນເລີຍມື້ນີ້ ໄປຂໍເຮັດພາສປອດນີ້ ຕິດສຳມະໂນຄົວຊະກ່ອນ ຈັ່ງໄປເຮັດພາສປອດ.
ອໍ ຖ່າຍຮູບບັດສະປອດນະ ຖ່າຍໃໝ່ບໍ່ ຫຼືອັນ
ບໍ່ແລະ ຮູບເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ຮູບທີ່ເຮົາຖ່າຍໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ. ຈັກເຮັດງານຫຍັງບໍ່ໄປນີ້ ຄິດວ່າ <laughs> ໃຫ້ເຂົາຫາງານໃຫ້ແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ຍັງ. ໃຫ້ອັນບໍ່ວາດໃຫ້ໄດ້ຫາງານໃຫ້ <laughs> ບໍ່ວາດກັບສາວສອນຢູ່ແຕ່ຜູ້
ຢາກໄປເຮັດຈະໄປໃຫ້ແມ່ ແມ່
ເພິ່ນງອກເດ້ ເພິ່ນຢາກໄປໄຮ່. <laughs> ໄປເດີນທາງບັດນີ້.
ວາງອັດບໍ່ຫັ້ນນະ?
ອັນນີ້ເຂົາເອົາແປ້ນອັດປ່ອງມັນ ນ້ຳກໍເລີຍຫຼົ່ນຂຶ້ນເທິງ.
ອັດນ້ຳນີ້
ຢ້ານມັນແຫ້ງ.
ບາດອັນນະ ມາຮອດສົງການແລ້ວກໍປ່ອຍຄັກແທ້ນະ.
ປ່ອຍກໍໝົດເລີຍ.
ພີ່ຊາຍແຖວນີ້ສະບາຍເນາະ ເປັນພີ່ຊາຍແຖວນີ້.
ເຂົາອັດໄວ້ໃຫ້ນ້ຳ ຂັງນ້ຳໄວ້ເດ້ ບໍ່ແລ້ວກໍປ່ອຍກໍໄດ້.
ມັນກໍໂຫຢູ່ ແຕ່ມັນຕົວນີ້ແຫ້ງ ປ່ອຍຕົວກາງມັນເນາະ. ໄດ້
ມາຮອດເມືອງແລ້ວບັດນີ້ ແວະເອົາເຂົ້າໄປຂາຍກ່ອນ. ຂາຍເຂົ້າພໍໃຫ້ເງິນຄ່າລົດແຕງໂມໄປ.
ຄັນລະໄປວ່າ
ໄປເຮັດບັດໄວ້ ໄປອັນຍື່ນເຮັດບັດ ແລ້ວກໍມື້ໜ້າຍັງໄປອີກເທື່ອໜຶ່ງ ປະມານເດືອນກວ່າໆ ເກືອບ 2 ເດືອນພຸ້ນແຫຼະຊິໄດ້ໄປກະ. ຕອນນີ້ຂາຍເຂົ້າແລ້ວກໍແວະມາ ປກສ ເມືອງກ່ອນ ໄປເຮັດອັນນີ້ສຳມະໂນຄົວໃຫ້ແລ້ວກ່ອນ ຈັ່ງລົງສະຫວັນ.
ไปเซ็นบัตรแล้วนะ มาออกมา เมืองแล้วก็ ไปสวรรค์พุ่นแหละบัดนี้ กินข้าวกันบ่หม้อ ฮอดเมืองไปกินข้าวก่อน เมารถบ่หม้อ อัดหนา
อันกูดังล่ะ
อัดดังอยู่ ไปกินอยู่นี่แหละแคมทางนี่ กินแล้วแหละก็ไป เฟอกินหยังนี่แหละ
ว่าจะกิน กะเพราหมูได้ กินกะเพราหมูไข่ดาว
น่ะ
แตงโมกินไวอันนี้กินเฟอ สั่งมาเขาเดียวหนึ่งสวบกรุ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 บอยากเบิดล่ะ
จะสั่งอยู่
นั่นแม่แตงโมกินผัดกะเพรา พอกินนะนี่หมอ
จะไม่สั่งเลย
สั่งเลย
สั่ง
ปิ้ง
เขาไป
กินข้าวแล้วนะเดินทางมาดิ ไปสวรรค์ ไม่น่านี่กินทันแล้วอยู่
ว่าปิ้งเดียวก็ไม่กินได้ปะนี่
กินเรือแตงโมกินหมด
พอแล้ว
อัด กินยังนะหมอ ยังอันยังท่านได้เฮ็ดบัตรแล้วอยู่ว่าพื้นห้างานแหละ
บัตรกับจักทานนะพุ่น
<laughs> จักสิเฮ็ดงานยังวะซะ ใครมีงานก็แนะนำให้เลยเด้อ <laughs> แต่หมออยากไปเฮ็ดงานนะบ่มีงาน มันอยากหายากได้งานนั่นนะ
เอาคนเป็นงาน
เป็นอาหารเป็นเด็กสอบเด็กเสิร์ฟเป็นนั่นนั่นแหละ
นั่น น้ำเลย
โอ้หัวนี่คือน้ำลายแต่ปีนี้
น้ำยังไม่แห้งอยู่
ว่าเขาเฮ็ดเขื่อนได้ทางหลุมนะ คือว่า
ตึงน้ำไว้บ่
น้ำยังไรแต่เก่าน้ำแห้งแล้วแทนนี่นะ แล้วมาหอดตรงเห็น ตรงเห็น แหละไปเติมน้ำมันอยู่เซโนพู้นแหละ ปั๊มปตท.พู้นแหละ
จะเลยบอลชิงนะคือไปกับนั้นนะชิง
ลืมแล้ว
นี่บ่
เพิ่นบ่ลุกมาลัดบ่มื้อนี้
ເອີຍ ນາງນີ້ມາແລ້ວດິ
ເອົາມາເລີຍ.
ເຂົາມາລັດບໍ່ໃຫ້ແຕງໂມໄປລະ. ແລະນີ້ເພິ່ນລັດບໍ່ໃຫ້ແຕງໂມໄປເພິ່ນວ່າ. <laughs> ຕຳຫຼວດລັດທາງ ກວດເອກະສານລົດ ແຕ່ກວດເປັນບາງຄັນເດ້. ມາຮອດເຊໂນແລ້ວບັດນີ້. ມາຮອດເຊໂນແລ້ວ ແວ່ໄປເຕີມນ້ຳມັນກ່ອນ ຢູ່ ປຕທ. ຫຶ?
ຈ້າ ຍັງເປີດຢູ່.
ຢູ່ນີ້ມີເຊເວັ່ນພ້ອມເດ້ ປ້ຳ ປຕທ ນີ້. ແຕ່ມອງໄດ້ກໍໄດ້. ເປັນຫຍັງໝໍ? ເມົາລົດ. <laughs> ຢາກໄປໄທໄປຮອດຢູ່ບໍ່ ເມົາລົດນະ?
ຈ້າ.
ຫຍັງໝໍ? <laughs> ເຕີມນ້ຳມັນແລ້ວ ຢາກເຂົ້າເຊເວັ່ນ. ອັນນີ້ກໍມີແຕ່ຫຼັບບໍ່? <laughs> ນອນອ້າປາກຢູ່ນີ້ບໍ່? ພາແຕງໂມເຂົ້າມາຊື້ເຄື່ອງກັນ. ຫຍັງໝໍ? ຄືຍ່າງຄຶງແທ້. <laughs> ກິນກາເຟກ່ອນ ພໍເຊີເຂົ້າມາເຊເວັ່ນຢາກກິນກາເຟ.
ก็เอ็ดเอาแก้วใหญ่อยู่เด้
ฮะ
แก้ว25,000ดิ
มา
เอาโอนติ่นนั่นแหละพอ
ตัวนี้เบิดละ เอสเปรสโซ่ เบิดเอามาส่ง แหนมกินว่า
อืม
ตัวนี้แซ่บ
นี่พออันนี้แหละลุ้นโชคนะพอ อันนี้แหละเอาเห็ดเขาลุ้นโชค เอาหาเอาขนมก่อน
กินว่าซาลาเปานี่ กินละ เอา แม่นได้หม้อไปเข้าห้องน้ำผู้ชายนะ
บ่ได้หานะ ห้องน้ำผู้หญิงหานะ
เอา
ซาลาเปาก้อนใหญ่
ยังได้น้ำบอลซาลาเปา
ถ้ากลับมาจังสื่อ มาฝ่ายอีหลา นางหมกบ่ได้มานำข้าเข้าโรงเรียนบัดนี้
ไปสวัสดิ์ชั่วมุ่งเลย
<laughs> งาม อยู่เซเว่นนะมากินแหนม ของเซเว่นนะ ครับ ซาลาเปา หมูสับไข่เค็ม ยังกึกหนึ่ง ไปเดินทางวันนี้เข้าสวรรค์ จากเซโนไปสวรรค์นี่จากลากก็ลืมละ สาไปลักกว่า กินยังหม้อ
กินแล้ว
แหนมกับบ่ท่านแตงหม้อบัดนี้
เอาสองก้อนนึง
แซ่บ ท้องก้อน พอได้คนก่อนเท่านะ
ผู้ละจักก้อนผู้ละสามก้อน
แซ่บไปเลยเอามาอีก
มาเอาก้อนนึง
พอมันมาจับเรา
อืม
ฮะ
พอมันสามแล้ว
พ่อ สี่อะ
อืม
มาอะไรก็จักมองได้หรอกบอลไปเห็ดบัตรนี่กะ
จำตอนจะไปเฮ็ดเลย
พอลง
มาเลยยืด
บ่จื้อแหละ แตงโมจะมีแต่กินกับกิน
อันเฮายังมีว่าจะไม่
แต่ปางหอด บอนเฮ็ดบัตรละ
เอาพักเทงบ่
เขาพักเที่ยงตอนนี้ได้พักอีก นะโม เขาพักเที่ยงอยู่ตอนนี้ จักหน่อยถ้าเขาอันนั้นก่อน
นั่งพักอยู่นี่ก่อนไม่ได้อยู่ได้ยังไงรถ
ตอนนี้ก็มาถาแตงโมเขาไปสัมภาษณ์เฮ็ดบัตรเฮ็ดพาสปอร์ต ถาประมาณ ชั่วโมง แล้วก็เฮ็ดแล้วนะบัดนี้สิได้เมื่อ
แล้วก็ พอเห็นกะ มันจะมาเมื่ออื่นกะเห็นอันใบประกาศมาป.5ก็เอามาเลยเอามาทั้งสองอัน
เออ ขาดใบประกาศ
โมง2 โมง
เขา
ไปบัดนี้
เขาได้ทาว่าเงือกนึงเขาไปก่อนตัว
<laughs> ได้ลัดคิวก่อนบ่โม
เนี่ยเขาว่าอะไรเขา
2 โมงครึ่ง
ก็ว่าคนมาต้นหลังเขาว่าคือเดนะ
<laughs> แตงโมเขาตำลังได้ก่อนบ่ ปรับจังหวะมันได้ติ <laughs>
จังเลย
ชิ
เขาเอิญสองเธอต้องบีทำว่ามีแมนเห่าอะไรนึกหัวมาต้นหลัง
บอยเอิญเนี่ยเขาก็มา
ไปทางได้นี่ ขึ้นทางเก่าบ่
ยังไม่ได้ปะ
ไปเดินทางกลับวันนี้
เนี่ย
บ่ได้ไปแคมป์คลองแล้วบัดนี้ บัตรก็ยังท่านแล้วยังท่าใบประกาศอีก เอาใบประกาศป.5 บ่
ป.5กับม.4
เอาอันใดอันหนึ่งก็ได้เขาว่า มื้ออื่นได้ขี่รถจักรแล่นมาส่งให้เขาแหละ ไดโนเสาร์โม แม่ขี่ไดโนเสาร์
โอ้ย